พริกมะขามแล้วก็ต้มกะทิอันนี้ นอนนั่นนะไม่ไปเอากล้องมาตั้งนะแล้วนักเลยนะเนี่ย
ชั้นเรียงอีกชั้นหนึ่งก็ได้ลูก
อันนี้ของของของอลิมอ่ะอลิมจองนะวางไว้ตรงนี้น่ะ
ค่ะ อันข้างหลังต่อไปจะรู้ว่าของคนจอง <laughs> ค่ะ
คุณครูจ๋าเอา
โอเค เอาไว้ชั้นล่างอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
อันนี้ด้วยโอกาอันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ โอเคเลยลูก เผื่อให้คนอื่นว่างบ้าง อ้าวช่วยพูดหน่อย ว่าวันนี้เรามีอะไรมาบ้าง
มีผักมาขาย
เสียงดัง
วันนี้เรามีผักมาขาย
ผักอะไรบ้างคะ รู้จักชื่อผักที่ตัวเองเอามาขายหรือเปล่า?
มีผักกูด มีผักคะน้าเอ้ยมีผักกาดผักกาดนะ
ผักกูด ผักกาด แล้วก็ อ๋อมะเขือหมดแล้วนะคะ
แล้ว
มีผักกูด ผักกาด ลงเลยลูก สมุดอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะ
โอ้ย
ตรงนี้คือผักที่เด็ก ๆ เอามาขาย แล้วพอก่อนที่จะมาวางบนชั้น เด็ก ๆ ก็จะมาลงทะเบียนผักตรงนี้นะคะ โอ้ วันนี้มีอะไรบ้างยายศรี
กลับเยอะ
อันนี้กำละกี่บาท?
ห้าบาทเลย
ทำไม?